รายการมองไกลประจำวันอังคารที่ 5 มกราคม 2559 ในวันนี้ก็เริ่มต้น โดยเพลงเสียงเพรียกจากหัวใจแม่ ซึ่งเนี่ยนะครับ ผมเองและคณะได้ทำเพลงนี้ขณะที่ถูกคุมขังอยู่ และก็ออกมาจึงไปขับร้อง นักดนตรีก็ได้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่เขาเล่นดนตรี น้ำตาก็ไหล ผมเองเนี่ยครับกว่าจะร้องผ่านเนี่ยนะครับมันเหมือนมีก้อนอะไรแข็งๆในลำคอเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะร้องต่อไปได้ เพราะว่าเราได้เห็น ความเป็นจริงที่ได้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ว่าความตาย ร่วมร้อยชีวิต ทั้งในขณะที่เกิดเหตุและก็ภายหลังเกิดเหตุ ที่ทน บาดแผลไม่ไหวและได้รับบาดเจ็บและก็ล้มตายภายหลัง อีกจำนวนนับสิบชีวิต ผู้บาดเจ็บอีก 2,000 ภาพบรรยากาศเนี่ยนะครับ ที่พี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บ แม้กระทั่ง อย่าว่าแต่เดิน หรือนั่งเลยครับ นอน ในการจัดงานวันรำลึกเนี่ยนะครับก็ให้ญาติ คนในครอบครัว เข็นเตียงนอน มาร่วมชุมนุมด้วย เพื่อที่จะร่วมไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไป ความจริงเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีคำวินิจฉัยทิ้งทวน ที่เหมือนกับเอามีดปักลงกลางใจของพี่น้องประชาชน ผู้ได้รับชะตากรรมนั้น เรื่องนี้หลายคนก็ พยายามที่จะหลีกเลี่ยง ที่จะมีการพูดกัน เพราะยิ่งพูด ก็ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งพูดก็ยิ่งคับแค้น ยิ่งพูดเนี่ยนะครับ ยิ่งสร้างความอัดอั้นตันใจให้เกิดขึ้น แต่เมื่อคณะกรรมการปปช.ชุดเดิมเนี่ยนะครับ ทำภารกิจสุดท้าย ซึ่งก็เลือกวันเนี่ยนะครับ ก่อนส่งท้ายปีเก่า และก็นัดแถลงชนิดที่ไม่มีปีไม่มีขลุ่ย ความตายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะทิ้งติ่งไว้ที่ ขั้นตอนผู้ปฏิบัตินั้น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ความตายที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง ประชาชนที่ได้ไปเรียกร้องเพียงแค่ ให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน จะไม่มีคนใดที่ต้องรับผิดในการกระทำนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 19 ซึ่งเนี่ยนะครับผมเองก็ยังสับกันระหว่างวันที่17หรือ19กุมภาพันธ์ ศาลอาญาก็จะนัดอ่านคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ ในกรณีเรื่องขอบเขตอำนาจศาล ในคดีฆ่าคนตายและคดีพยายามฆ่านะ ว่าเป็นอำนาจของศาลอาญาหรือไม่ ซึ่งเนี่ยนะครับ ผมเองก็อยากจะบอกกับพี่น้อง หลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมีความสิ้นหวังไปแล้วก็ตาม แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เศษเสี้ยวของความหวังเล็กๆก็ไม่เคยที่จะปิดเส้นทางของพวกเรา เราเองไม่เคยคาดหวังกับคณะกรรมการปปช.ที่มีนายวิชามหาคุณ ทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบในคดีนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการได้สั่งลา ด้วยการเนี่ยนะครับ ยก ความผิดทั้งหมดนั้น ว่าความตายที่เกิดขึ้นนั้น คนที่สั่งฆ่าไม่มีความผิดใดๆ เป็นความเจ็บปวดรวดร้าวมากมาย พวกผมเองนั้นเนี่ยนะครับไม่เคยเรียกร้องว่า จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ เพียงแต่เราต้องการความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา2 ครั้งภายหลังการยึดอำนาจ ประทานโทษภายหลังที่มีการสลายการชุมนุม และก็พูดทุกครั้งว่าการอภิปรายของผมนั้นเพื่อทวงความยุติธรรม ให้กับพี่น้องที่ตาย ที่ได้รับบาดเจ็บและสูญสิ้นอิสรภาพ เมื่อวานนี้ครับที่ผมพูดประเด็น ที่นายมีชัยประกาศจะใช้ยาแรง ผมบอกว่ายาแรงไม่กลัว กลัวแต่ยาสั่ง คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับมักจะไม่รู้คำว่ายาสั่ง ยาสั่งนั้นคือมนต์ดำ ที่ ได้ใช้เวทมนต์ว่า นายคนนี้เนี่ยนะครับถ้าไปทำอะไรกินอะไร หรือไปสัมผัสอะไรต้องมีอันเป็นไป แต่อันนี้นะครับอีกคนหนึ่งไปทำอย่างเดียวกัน ก็ไม่เป็นไร ประเทศไทยที่ผ่านมานั้นไม่ได้อยู่ ภายใต้ของคำว่ายาแรง แต่มันอยู่ภายใต้คำว่ายาสั่งมาโดยตลอด จะสั่งเป็น หรือจะสั่งตายก็ตาม แม้กระทั่งนี้นะครับความไม่ละอายใจของคณะกรรมการปปช.เนี่ย ในการเนี่ยนะครับดำเนินคดีกับคดี7ตุลาคม 2551 แต่ปล่อย ในคดี เมษาพฤษภา 2535 รัฐบาล7ตุลาคมปี 51 ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา แต่ 2553 เนี่ยนะครับความผิดต่อเนื่องยาวกันถึง39วัน7ตุลา51วันเดียวปปช.บอกว่านี่เป็นความผิด แต่ว่าสลายการชุมนุมเนี่ยนะครับ2ศพผิด และ2ศพที่ว่ามีที่มาที่ไปของความตายชัดเจน แต่100 ศพเนี่ยนะครับศพที่ศาลสั่งว่าความตายเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่อ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งสวช.นั้น ปปช.ไม่ให้ความสนใจใดๆทั้งสิ้น การอธิบายแบบน่าทุเรศน่าชิงชังน่าขยะแขยงน่าเกลียด เกินที่จะบรรยายได้ บอกว่าหลังจากวันที่14พฤษภาได้ปรับวิธีการใหม่ แปลว่าตั้งแต่10เมษาถึง14พฤษภาเนี่ย วิธีการเดิมเนี่ยมันผิด ปรับวิธีใหม่ แต่ว่าเวลาอธิบายก็อธิบายแบบเหมารวมไม่มีความผิด แล้วก็อธิบายชนิดที่หน้าด้านที่สุด บอกว่าไม่มีคำสั่งให้ฆ่าใคร ผมยังบอกวันนั้นเลยเอาควายมาเป็นนายกเนี่ย ก็ไม่มีใครเขียนเข้าไปในคำสั่งว่าสั่งให้ฆ่าคน แต่เจตนาการเบิกกระสุนปืนและใช้ไปร่วม 200,000 นัด เบิกสไนเปอร์ 3,000 ใช้ไปกว่า 2,000 กว่านัดนั้น หรือการประกาศเขตพื้นที่กระสุนจริงนั้นเนี่ย มันก็เพียงพอถึงเจตนากันแล้ว ลองดูสำนวน7ตุลา51กับสำนวนเมษาพฤษภา53แล้วก็บอกว่านี่คือความยุติธรรมแล้ว ผมยังบอกพี่น้องญาติวีรชนด้วยความเจ็บปวดว่า ผมเข้าใจว่าท่านเจ็บปวด ใครก็เจ็บปวดทั้งนั้นแหละมีความรู้สึก ยกเว้นไอ้พวกเสงเครง โทรทัศน์บางช่องนี่นะครับเอาภาพไปฉายแล้วฉายอีก ด้วยความสะใจไม่ว่าจะเป็นทีนิว แม้กระทั่งรายการเนี่ยนะครับช่องนิววัน ฟ้าวันใหม่เอิกอัก ว่าสองคนนี้พ้นผิด ไอ้คนผิดก็คือคนที่ตายและพวกกับผมเท่านั้นนะ ผมบอกเลยว่าถ้าผมจะใช้วิธีการเดียวกันเนี่ยนะครับเปิดภาพเหตุการณ์ปี53และชำแหละแบบเดียวกันนั้น ถามว่านี่นะครับ โทรทัศน์ช่องนี้สามารถเนี่ยนะครับ ที่ผมเองก็ไม่ได้เข้าไปจัดเนี่ยหลีกมาทาง YouTube เนี่ย เอาเสมอกันไหม มันไม่ได้อธิบายถึงความเก่งกาจอะไรหรอกครับ ที่จะไปซ้ำเติมคนตายเนี่ย เก่งอะไรนักหนาพวกคุณเนี่ย ไอ้พวกกระจอก ไอ้ประเภทเตรียมกับตำรวจเนี่ยนะครับและนัดไปถูกจับไม่ต้องการจะเดือดร้อนกับผู้ชุมนุมก่อนนะ และมาลอยหน้าลอยตารู้กันทุกเรื่อง หน้าด้านไปหน่อยมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือผมเองก็เห็นบรรยากาศการเหยียบย่ำในช่วงระหว่างปีใหม่เนี่ย ภาพต่างๆได้ใช้เนี่ยครับเวียนแล้วเวียนอีก เพื่อจะอธิบายว่าพวกผมมันสมควรตายกันทั้งนั้น พวกมันเนี่ยสมควรรอด พวกมันเนี่ยสมควรจะฆ่าพวกผม และก็ไม่มีความผิด ผมไม่ต้องการจะใช้ภาษาอย่างนี้เกิดขึ้นในบรรยากาศแบบนี้ แต่เห็นว่าความเลวทรามต่ำช้านั้น มันได้เกิดอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า นายมีชัยฤชุพันธ์เข้าใจไหมว่า คนเขาไม่ได้กลัวยาแรงแต่เขากลัวยาสั่งไง ถ้าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเสมอภาคกันนั้นเนี่ย บ้านเมืองไม่จบหรอก แต่ว่าวิธีการเนี่ยนะครับที่ทุเรศทุรัง พูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นพวกตัวเองอย่างไรก็ได้ อีกพวกหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างไรก็ต้องผิด และเนี่ยนะครับ เหมือนกับไอ้พวกนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่มีมือไม่มีตีน อยากจะตบอยากจะทุบอยากจะกระทืบวันไหนก็ทำกัน บ้านเมืองอยู่แบบนี้กันไม่ได้ แต่ผมก็บอกกับพี่น้องว่าเราเนี่ยต้องใช้ความอดทน แต่หลักความยุติธรรมนั้นเนี่ยนะครับ ที่ผมเองพยายามจะอธิบายด้วยความอดทนว่าเมื่อเรายังมีช่องทางเนี่ยนะครับ กระบวนการเนี่ยนะครับทั้งศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา แม้กระทั่งศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเจ็บปวดมากมายแล้วครับ เราเองก็ยังจะต้องเดินกันอยู่ ความตายที่เกิดขึ้นเราจะปล่อยให้ผ่านเลยไปไม่ได้แล้วครับ นี่ไงครับที่ผมคัดค้านประเด็นสุดซอยนะ เพราะผมไม่ต้องการให้มีการนิรโทษคนสั่งฆ่าประชาชน แม้ว่าปลายทางเนี่ยนะครับปปช.ก็หลุด แต่เอาเถอะครับ ให้มันรู้ว่า ความตายของพี่น้องประชาชนนั้น มันจะแพ้กันทุกสนาม ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ทั้งหมดทุกเรื่องราวนั้น ผมก็รู้ว่าเขาต้องการจะยั่ว เพราะว่ามันเป็นจุดเนี่ยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะอาจยอมรับได้ ผมก็ไม่ใช่ประเภทว่าสีทนได้ทุกอย่างหรอก แต่ผมรู้นะครับว่า เวลาไหนควรจะทำอะไร และก็ทำอย่างไร ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ไม่มีวันจะจบตามที่ใครคาดการคิดแล้วครับ ใครคิดว่าความตายแค่นี้ครับ แค่ปปช.อย่างนายวิชามหาคุณนั้น มาอธิบายเจื้อแจ้วเนี่ย แล้วก็คิดว่าทุกอย่างจะมีความเรียบร้อย ผมไม่รู้แล้วครับว่าดวงวิญญาณวีรชนที่ตายนั้นเขาจะคิดกับคุณอย่างไร แต่ผมบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะตลอดระยะเส้นทางอันนี้ เราก็เดินอยู่เนี่ยนะครับท่ามกลาง ความอายุติธรรมกันอยู่แล้ว และที่ผ่านมาผมเองก็พยายามประคับประคองสถานการณ์ของบ้านเมือง เพื่อให้แต่ละฝ่ายนั้น เราสามารถที่จะมีที่ยืนในสังคมประเทศนี้ได้ แต่ว่าความเจ็บปวดของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ ที่ลูกต้องไปตาย และภาพก็ชัดเจน หลักฐานก็ชัดและก็ศาลก็สั่ง ในการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ว่าเป็นความตายที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ อ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.นั้น มันไม่ได้มีคุณค่าความหมายอะไรเลย ก่อนหน้านี้พยายามทำรายงานเท็จตามองค์กรต่างๆแต่ผลการไต่สวน สำนวนชันสูตรพลิกศพในศาลอาญา และศาลอาญากรุงเทพใต้ ได้ทำเรื่องราวเหล่านี้ให้ปรากฏ แม้ว่าปลายทางขณะนี้ ยังไม่สามารถดำเนินคดีฐานฆ่าคนตาย กับคนสั่งฆ่าได้ก็ตาม แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า อย่าได้สิ้นหวัง อย่าถามว่าเราจะทนกันถึงเมื่อไหร่ อย่าถามว่าเมื่อไหร่นี่นะครับ จึงเป็นวันของเราบ้าง พี่น้องอย่าถาม แต่จงมีความเชื่อมั่นและจงมีความศรัทธาว่าที่ประเทศนี้มันอยู่ได้เนี่ย เพราะคนดีมันมากกว่าคนชั่ว ยุติธรรมมันมากกว่าความอยุติธรรม แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยนะครับ เจอในสิ่งที่เราไม่คาดคิด และก็มีความเจ็บปวดผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้อง แต่ผมเองในฐานะนี่นะครับ ที่ยืนเป็นหัวแถวของทางนี้ ก็ยังจะบอกกับพี่น้องเหมือนเดิมว่า เราเข้าใจความรู้สึก ผมเนี่ยนะครับเห็นหน้าตาพี่น้อง